แม่ดอกสโน บานเช้า
แตงไทยเนี่ยหอมชื่นใจเชียวเสียแต่มันไม่หวานเราก็มาทำให้มันหวานอร่อยได้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะคุณผู้ชมอ้อลืมไปตายตำรับวันนี้ยังไม่บอกชื่อเลยวุ้นรวมมิตรแตงไทย ใส่กะทิลงไปในหม้อ อุ้ยขนมไทยก็ต้องมีกะทิ ถ้าคุณเห่อขนมฝรั่งก็ต้อง นม ดับเบิลครีม กะทินี่แหละแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคุณผู้ชมใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยผงสำหรับทำวุ้นใส่ไปเลยเพราะประเดี๋ยวน้ำมันเดือดเสร็จแล้วใส่ไม่ได้ หวานอย่างเดียวไม่พอ ต้องเกลือป่นหน่อย เสร็จแล้วก็คนผสมไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายแล้วก็วุ้นละลายเข้ากันเอาละ พอเริ่มอุ่นๆแบบนี้ก็ใบเตยสักสองสามใบมัดเป็นปม โยนลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมขนมไทยก็ต้องเป็นกลิ่นใบเตย ในระหว่างที่เรารอให้กะทิเดือดนะคุณผู้ชมเราก็จัดการใส่พวกเครื่องเคราของหวานเย็นไทยเม็ดแมงลัก แช่น้ำซะ ถั่วแดงใช้ถั่วแดงเม็ดโตๆคุณภาพดีๆต้มสุก สี่ห้าเม็ด เห็นไหมเนี่ยความประณีตของขนมไทย ก็ต้องค่อยๆใส่ ลอดช่องใบเตยตัวอวบๆนะเนี่ย น่ากินน่ากินนะ โมต่อไปวอฟเฟิลเครปลอดช่องไทยไปไหน อันนี้ก็ถั่วแดงอีกชนิดหนึ่งเม็ดจิ๋วๆใส่ไปเถอะธัญพืชทั้งหลายแหล่ของบ้านเรานะคุณผู้ชม ลูกเดือย นี่ดีต่อสุขภาพมากเลยนะธัญพืชพวกนี้คุณผู้ชมอย่าลืมพระเอกของเราล่ะ แตงไทย อุ้ยเดือดพอดีเลย ปิดไฟนะคุณผู้ชมนโยบายประหยัดตามที่หลวงบอก จัดการตักซะแล้วก็หยอด พักไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้วก็นำเข้าตู้เย็นประเดี๋ยวเราจะนำมาแต่งให้สวยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะทึ่งอุ้ยขนมฝรั่งตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยสู้ไม่ได้เลยรอแป๊บนะ พอทรงตัวดีนะคุณผู้ชมเทก็ไม่หกไม่ไหลเห็นไหมเสร็จแล้วก็นำออกจากตู้เย็นมาแต่งให้สวย สะระแหน่ เท่าที่มีตามมีตามเกิดนะคุณผู้ชม สักช่อหนึ่ง สดมาก เสร็จแล้วล่ะหน้าตาแบบนี้ยังจะเห่อไปกินขนมฝรั่งอีกไหมล่ะคุณ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม